โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา รีวิว mod Ender Pearl นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ปึ๊บปึ๊บ delete ไปก่อน ก็สร้าง world edit ใหม่เลย นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว mod Ender Pearl กันนะครับ ก็ คุณต้องมี Ender Pearl นะครับ ซึ่ง Ender Pearl ผมก็ <coughs> อยู่ข้างล่างนี้นะ แป๊บหนึ่ง หาก่อน Ender Pearl อยู่ไหน Ender Pearl ค่ะ เปิดยังวะ เปิดหมดยัง นี่ครับ Ender Pearl ของผมนะครับ นี่นะครับดูไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้กระตุกนะครับ โอเค นะครับ นี่พระอาทิตย์ของผมนะครับ นี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวกันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็น mod Ender Pearl อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไป ปิ้วแปะ นี่นะครับ ไงพวก ตักไข่ด้วย นะครับปา Ender Pearl ไป มันจะล่วงลงมาให้เราไหมเนี่ย ล่วงไหม ล่วงแล้วเอ้ยมานี่เลยนะครับ จมดินกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เดี๋ยวเราจะปาไปนู่น โอเคนะครับนี่แหละนี่คือ mod ของ Ender Pearl นะครับ Ender Pearl นี่ก็มี mod อยู่อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไปด้านล่าง นะครับ แกะเจ้าแกะ แป๊บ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  เฟียงไป แรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่แกะนะครับ ดูดิ วิ่ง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 ตกแล้วล่วงแล้วปุ๊บ เฮ้ย สุดยอดนะครับ เราแกะ นี่และนี่คือ Ender Pearl นะครับ แบบท่านนั่นหลาย ท่านหลายคนคงรู้นะครับว่า Ender Pearl ใช้ยังไงนะครับ ก็ได้มาจาก Enderman นะครับผม อ้าวเฮ้ยแกะเฮ้ยลูกแกะ นั่นไง ไงน้อง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน นะครับ พระอาทิตย์สวยมาก นะครับอันนี้ผมใช้ Texture Pack นะครับ โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ